อือหือใส่ผักอีตู่ลงไปค่ะ หอมฟุ้งบ้านเลยกับข้าววันนี้ แซ่บแซ่บพี่น้อง แกงหน่อไม้ส้มค่ะ ใส่ไก่เหนียว ไก่เหลือง โอ้ย คิดถึงบ้านเฮาเลยค่ะ อาหารอีสานแบบนี้นะคะ แซ่บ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  หน่อไม้ก็อ่อนอ่อนซื้ออยู่ร้านเวียดนามค่ะ แซ่บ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 มาเด้อค่ะเด้อ สักถ้วยไหมคะ น้ำลายไหลค่ะ อยากสดน้ำแล้ว อือหือ ดูกับข้าวมื้อเช้าบ่ายสามโมง แซ่บ สดน้ำมันร้อน อืม นัวขนาด อืม หน่อไม้อ่อนๆ อืม มีพริกร้อนนำ พริกกระโดด อือหือ ก็แซ่บอะ คิดถึง คิดถึงอันทุ่งนาเลยค่ะ คิดถึงเถียงนาน้อย เวลาเราไปเกี่ยวข้าวเนาะ อืม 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 แซ่บคัก